เอ็น ไอ ซี ไอ วี เอฟ คลินิก จัดงานฉลองครบรอบ สี่ ปี ชวนว่าที่คุณแม่คนบันเทิง แชร์ประสบการณ์ตรง กับการสานฝันผู้หญิงทุกคนที่พร้อมเป็นคุณแม่ให้เป็นจริง เรียกว่าเข้าใจและยืนหยัดอยู่ข้างผู้หญิงทุกคนมาตลอด สี่ ปีเต็ม สำหรับ เอ็น ไอ ซี ไอ วี เอฟ คลินิก โดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิง มชุพร สุขประเสริฐ และแพทย์หญิง วรวรรณ รัฐรักษ์ สูตินารีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ รักษาภาวะมีบุตรยาก ร่วมด้วยทีมนักวิทยาศาสตร์ที่มีประสบการณ์ทำงานด้านพันธุศาสตร์ และตัวอ่อนมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ล่าสุดจัดงาน The Four Anniversary of เอ็น ไอ ซี ไอ วี เอฟ คลินิก ฉลองครบรอบ สี่ ปี ชวนเหล่าว่าที่คุณแม่ทั้งคนบันเทิง พร้อมคุณแม่ที่มีบุตรยาก มาร่วมแชร์ประสบการณ์ตรงและร่วมฟังข่าวดีจากเจ้าตัว โดยมีอั๋นภูวนาถรับหน้าที่พิธีกรภายในงาน ณ เอ็น ไอ ซี ไอ วี เอฟ คลินิก ชั้น สิบเอ็ด อาคาร เอ็ม เอส สยามทาวเวอร์ ถนนพระราม สาม ภายในงานเรียกว่าได้ฟังประสบการณ์ตรงจากผู้ที่มาใช้บริการจริง ไม่ว่าจะเป็น ริตา คาริตา นักแสดงจากช่องสามที่มาใช้บริการในการฝากไข่ นอกจากนั้นยังมีเคสที่มาปรึกษาคุณหมอด้านการมีบุตร อาทิ บี มาติกา รวมทั้งอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่เพิ่งประกาศข่าวดีตั้งท้อง แอริน ยุกตะทัต ที่ควงคู่สามี เบญจะ เบญจรงค์กุล มาร่วมบอกเล่าประสบการณ์การตั้งครรภ์ของตนเอง และบอกเล่าถึงบริการที่เรียกว่าประทับใจในทุกสเต็ปที่ เอ็น ไอ ซี ไอ วี เอฟ คลินิก
แชร์ประสบการณ์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เราสองคนนะคะก็ก็มาบอกข่าวดีให้กับทุกคนนะคะ เราสองคนก็กำลังจะมีน้องค่ะ
ค่ะ ใช่
ใช่ แล้วก็เป็นคุณหมอนะคะจาก เอ็น ไอ ซี Clinic ค่ะ ที่เป็นคนทำน้องให้เราสองคนค่ะ
ใช่ค่ะ คุณหมอมอน
อ่า
ทำให้เราเห็นเลยว่าข้อดีของการฝากไข่คือมีเยอะจริงๆ
อืม
ถูกไหมคะ
เยอะจริงมากๆนะคะสำหรับใครที่ยังอายุไม่ถึง สามสิบ นะคะ ให้ตระหนักถึงตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าจริงๆการมีลูกอ่ะไม่ไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างตัวบีเองก็ประสบกับปัญหากับบีเองว่าแบบมีลูกไม่ได้ไม่ได้ง่ายจริงๆค่ะ กว่าที่เราจะมาถึงวันนี้แล้วก็มีน้องคนที่สองอะค่ะบีก็กระตุ้นไข่มาถึง สิบเอ็ด ครั้ง ส่วนน้องแอร์ก็
ค่ะ
เยอะมากห้าครั้ง
เหมือนกัน
พี่บีเยอะมาก สิบเอ็ด ครั้งคือเยอะมาก
อย่างอย่างบางคนเองจะกลัวมากๆกับการมาปรึกษาคุณหมอเรื่องแบบนี้แบบกลัวเจ็บกลัวเยอะกลัวหลายขั้นตอนอะไรแบบนี้
จะบอกว่าที่นี่คุณหมอมอนน่ารักมากๆ แล้วก็คุณหมอมอนตั้งแต่แอร์มานะคะ คือเหมือนเป็นพี่สาวแอร์คนหนึ่งนับเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งไปแล้ว ก็คือไลน์หากันคือเขาดูแลแบบพิเศษดูแลต่อต่อคนเนอะเป็น personalize คือไม่ต้องกลัวเลยคุณหมอน่ารัก เราไม่มีอะไรเจ็บเลย
แล้วแขกเองบอกว่าติดต่อคุณหมอเกือบยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะไลน์หาจริงๆไลน์หาทุกอย่างหมอกินได้ไหมคะอุ๊ยแบบปวดท้องนิดนึงคืออะไรที่ไร้สาระก็ส่งหาหมอใช่บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเกรงใจหมอจังเลย
อ๋อเหรอ
ก่อนก่อนหน้านี้เรื่องพวกนี้มันดูเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับสาวๆเนอะแต่คือตอนนี้เอาจริงๆก็คือเราตระหนักแล้วว่ามันแบบใกล้จริง
ค่ะ
จริงๆเป็นเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะสำหรับตัวบีเองเพราะว่าในรุ่นราวคราวเดียวกับบีอะค่ะส่วนใหญ่ก็มีปัญหาตรงนี้เพราะว่ามีลูกยากด้วยด้วยอายุด้วยแล้วก็ด้วยสมัยนี้บางทีก็แต่งงานช้าไม่ได้วาง
ใช่
plan ที่เราแบบว่าจะวาง plan ระยะยาวในการมีครอบครัวหรือว่ามีลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนเนาะอาจจะต้องแบบว่ารีบวาง
ใช่
plan หน่อยแล้วก็ถ้าอยากมีลูกก็อาจจะเก็บไข่ไว้ก่อนก็ได้ถ้ายังหาชายหนุ่มหรือว่าสามีในอนาคตไม่ได้ก็มาเก็บไข่ไว้ก่อน
ไม่เป็นไรใช่
ไม่เป็นไร แล้วก็นึกถึงสามีเอาไว้แล้วเดี๋ยวสามีตามมาค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า อย่างอย่างอย่างของพี่บีเองครั้งนี้ยังไงบ้างคะน้องมาแล้ว
อืม
ก็ดีใจมากค่ะที่ที่ที่น้องมาแล้วอะค่ะเพราะว่าครั้งเนี้ยบีก็กระตุ้นไข่ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งเหมือนกัน
ค่ะ
กว่าจะได้ตัวอ่อนที่สมบูรณ์นะคะแล้วก็เป็นการทำ อิกซี่ ที่ใส่ตัวอ่อนเข้าไป เราก็ต้องลุ้นทุกขั้นตอนจริงๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนไหนก็แล้วแต่คือที่เห็นไปออกรายการหรือว่าที่ไปทำงานอยู่ก็คือ ตอนนั้นก็คือมีน้องแล้วอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าก็พยายามไปค่ะ
สู้มาก
ก็เพื่อสู้แล้วก็ท้องนี้ก็แพ้หนักมากค่ะ
ตอนตอนตอนที่มาแล้วเป็นยังไง
<chuckles>